วิ่งไปวิ่งไปร่าเริงจัง ไปกลับไปกลับสนุกสุดๆ มดทหารระดมกำลังกัน
ครับ ออกแรงพร้อมกัน
เก่งมาก ใกล้สำเร็จแล้ว
สำเร็จ
พี่อันดา ดอกไม้สวยงาม มีกลิ่นหอมจงใช่แล้วค่ะ มีความสุขทุกวันจริงๆ